ก็จะเป็นแม่ลูกครับนี่มันจะเลี้ยงครับ อ้าวสบายใจฟาร์ม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมานไปครับเมื่อนี้
ขายของทั้งตัวเวียดนามครับ
ครับ น่ะ นี่ก็ขายให้เวียดนาม <laughs> ได้ยินว่าตัวนี้สิบสาม ห้าร้อยครับตัวนี้ แม่นางครับ สูงสิประมาณ ร้อยสามสิบอยู่ครับตัวนี้สิบสามห้าร้อยราคาเปิดครับพี่น้อง เพิ่งดำ เออพี่น้องผมเป็นคนดังอีกผู้หนึ่งครับ น่าจะเป็นท่านสสอดีตสสวิรัตยางคนนท์ครับพี่น้องนี่ มาหาเลาะเบิ่งงัวครับทั้งสนามบรรโคกเจริญมื้อนี้
สองหมื่นห้า เอ็ดครับ หมื่นเอ็ด หมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่นเอ็ดสิบเอ็ด
คู่นั้นสองหมื่นห้าครับ แม่ลูก ไอ้ไล่เขาครับ รุ่นธรรมศาสตร์ บามัน บามัน อันนี้ก็บัตรบามัน อันนี้สองหมื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
มันท่าน วิรัตยางคนนท์เนาะครับผม
สส
อดีตสสครับ
สสอำเภอสว่าง
เพิ่นมาหารอเบิ่ง
ครับเพิ่นอยากไปเลี้ยง
งัว โอ้
พี่น้องเอาเงินดีได้มาไหนได้ได้
ครับ
ลดลงมาแล้วลดลงมาแล้ว
เบิ่งท่านอดีตสสวิรัตเพิ่นกำลังมาเลือกเบิ่งงัวครับ
นี่นะ
สาวเท่าใดก็ครับตัวนี้สาวเท่าใด
สี่จ้ะ
สาวสี่
จ้ะ
ลูกตัวแม่เนาะ
จ้ะลูกตัวเมีย
ครับ
สองหมื่นสี่ แม่ย่างดี
ครับลูกแม่ แดงๆสีมุมมุกตาลแม่ก็สูงอยู่ร้อยสามสิบบวกครับ
ต่อได้เด้อจ้ะเด้อ
โอ้เป็นราคาห้องเซาซี
จ้าแม่
ครับ เซาซีต่อได้มีเบอร์โทรป่ะครับฝากไว้นะ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
หกสองหกสาม
หกสองหกสาม
สมพร
ห้อยสมพรเนาะครับเนาะทั้งใดฮะ
บ้านดุงค่ะ
บ้านดุงเนาะครับเนาะอุดรธานีเอาขอบคุณหลายๆครับห้อย อ่า ถ้าเพิ่น บ่ ปล่อยให้ท่านสสวิรัตพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามมึงนะครับเด้อโคมนี่ ครับนี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน
สองร้อย สามสองร้อย ไอ้หัวหน้าคนซื้อไอ้น้องเลี้ยง แต่เป็นสี่ตัวมันยังสิมานานใครก็ไปซื้อหัวแม่นางตัวเดียว จักล้ำบ่ได้ซื้อมาซื้อ
เดี๋ยวซื้อมันมาเนาะ
เศร้า เราเอาอีดอกไป
เอาเศร้าอย่างนั้น ผมบ่ได้ยัง
ไว้มันก็จะได้ตัวของเอาหัวเจ้าเอาเงินล่ะ
ได้ทั้งสองฝ่ายเลย
เศร้าอีก เศร้าอีก
เห็นว่าหลังคนไหนแล้ว
ก็หูอยู่ป้านั่นน่ะ ท่านสสเพิ่นได้สีแดง สีนี่แล้วมันให้ลูกดี ชอบชอบสีแดง
เอาหม่องเพิ่นสิขายเศร้าเอ็ดครับอยู่เอ่ออยู่สนามครับตัวนี้สองหมื่นเอ็ดครับตัวนี้ เอาพี่น้องโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับเด้อรู้สึกว่าเพิ่นสิปล่อยแล้วครับเพิ่นบ่เอาแล้ว
อันนี้แม่นี่ครับเอ้ย
<laughs>
แม่นี่สองหมื่นเจ็ดครับแม่ท้องครับ
ตัวนี้เฉพาะตัวเดียวบ่หรือจังใดหรือเป็นโคม
เฉพาะตัวเดียวครับสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดจักเดือนครับท้อง
ท้องเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนประกันมัน
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจแล้วเอาประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมหยังครับตัวนี้
สมโตครับ
สมตัวเนาะ
ครับ
สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบอยู่พี่น้อง
ตัวนี้ผมทับครับลูกมันนี่
สองหมื่นเจ็ดอ่ะตัวลูกเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสาม
ครับ
อ่าแม่นางเนาะตัวนี้
แม่นางครับ
สูงสิประมาณร้อยสามห้าบวกครับตัวนี้อ่ะ
ประมาณนั้นครับ ท้องชัดเจนเลยครับ
ถ้าถ้า ครับถ้าแพ็ค ไปเท่าไหร่ครับชุดนี้
แพ็คนี่ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นเนาะอ่ะแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องครับห้าหมื่น อ่าแล้วก็
เก้าสี่ครับ
ลูกแดงๆครับผู้ใดมักลูกตัวแม่แดงๆสองหมื่นสี่ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบ
ประมาณนั้นครับ
ครับสองหมื่นสี่อ่ะมีตัวใดอีกครับของเขา
ตัวนี้ครับสองหมื่นหกครับ
ผมลูกตัวแม่
ครับสองหมื่นหก
สองหมื่นหกโอ้ลูกตัวแม่งามครับตัวนี้อ่ะสูงดีแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ
ร้อยสามนี่แล้วเนาะ
ร้อยสามห้าประมาณนี้ครับบวกลบ สาวเท่าใดก็
เก้าหกครับ
สาวหกเนาะแม่นางเท่าใดครับแม่นางติด
แม่นั่งอยู่ในสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะเอาตัวนี้ถือครับพี่น้อง แต่ยินว่าตัวพุ่นกับแม่น
ตัวพุ่นกับแมนแมนทั้งสองตัวเลยครับ
สิบเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนั้นสิบสามหาร้อยครับ
สิบสามห้าร้อยเอาได้แดงครับตัวนี้พี่น้องสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่แปดครับ
ตัวนั้นสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่แม่นาง คือกันแม่นางใหญ่ครับพร้อมทับพร้อมสมครับ สองหมื่นสี่ สูงสิประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ อ่ะ
หัวรถนั่นหัวหน้าเบิ่งไป
โอ้แม่หัวโล้นก็มีโคมลูกตัวปูเนาะโคมนั่น
ครับ
เท่าไรครับโคมนี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า ลูกตัวผู้แม่สูงอยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบบวกครับโคมนี่
สิบห้าอยู่ครับ
ครับ แม่ท้องว่างเนาะครับเนาะโคมนี่อ่ะเบิร์ดแล้วบ่ครับ
ครับ ครับเบิดแล้ววันนี้
เบอร์โทร
เอากับผมมาเจ้าสองหมื่นหก
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะจังไปคุยกัน
เบอร์โทรศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้าเอาขอบคุณหลายๆครับเสียรัตครับผม โอ้หมานแล้วผลิตนำเงินจะจะ
พอได้ริมเนี่ย
ครับ
ขายขายออกเนื้อได้นี่
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
ขายสิบห้าเนาะ
งัวเลี้ยงขาย
ขายเนี่ย
สะขายซ้ำราคาเนื้อครับพี่น้อง ครับขายซ้ำนี่แล้วมันยังได้ขายคู่มือนี่พี่น้อง หมื่นห้า หมื่นห้าบาทติ
ขายมื่นห้าทวนครับ
ครับ โอ้แม่นางครับพี่น้อง สูงสิประมาณร้อยสาม เจ็ดสามแปดพี่น้องไทย เครื่องดำ หมื่นหมื่นห้าพี่น้อง เออฟ้าวเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
ว่าการสิบหาได้ก็ไปลงชิคคุกเบิ่งปาดกระโดดที่วัน ใจว่าราคางัว
แม่พันธุ์แม่บอกก็ได้อยู่เด้อพี่น้องโครงสร้าง หลังตรงจึดครับ เครื่องดำเรียบร้อย หมื่นห้าครับเอา ผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงงัวถือไปเลี้ยงช่วงนี้ละเปล่าเด้อพี่น้องเอ้ย ราคาช่วงนี้ยังเป็นตะเลี้ยงครับ ยังได้ก็บ่ขาดทุนพี่น้องซื้อไป มันไปขายเป็นเนื้อเป็นหยังไปกับ ขายออกกับ ยางขี้ไร่ก็ได้ทุนคืนอยู่ดอกพี่น้อง บ่คือช่วงงัวงามครับ ช่วงนั้นนี่โอ้ยถิ่มแขวครับพี่น้องไผก็ได้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันอังคารครับพี่น้อง วันอังคารที่สิบแปดครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พาพี่พี่น้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง วันอังคาร และก็วันเสาร์ครับสองมื้อต่อสัปดาห์ มาพบมาพ้อกันได้ มื้อนี้ใครแน่ครับฟ้าฝนบ่ตก สนามแห้งครับเป็นตะเลาะตะย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจสบายใจฟาร์มครับผม ไปพาพี่พี่น้องไปลุยครับผม เอาเบิ่งแม่นางสวัสดีครับพ่อยัน พ่อยันสว่างเพิ่นได้แม่นาง หนาๆมาฝากพี่น้องครับ สูงสิประมาณร้อยยี่ครับพี่น้อง เครื่องดำหรือเครื่องอมเนาะเอาเครื่องอมเนาะ ประกันตำนี้ให้
ครับครับครับ
แข้งขาดี แม่นางหูๆครับนิ่งๆตัวนี้ เปิด เท่าไรก็ครับ
สิบสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย ต่อได้นะครับเนาะ
ครับต่ออะไรจักหน่อย
มีตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้
ครับพี่ตัวเดียว
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
พอสายันนะครับ
พ่อสายันสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อสายันสวัสดีครับพ่อเทียน เป็นยังไงมานไป
รูป
<laughs> เอาสวัสดีครับพ่อเอก ดีอีกเด้อนั่น <laughs> เสดือดเสดือดไป <laughs> มันมาครับมื้อนี้
ขายสามมาสี่
โอ้น่ะโอ้ยเอามาข้าวเดียวหนึง <laughs> ขี่รถไล่เอ่อกันมาข้าวเดียวหนึงขายสามตัวสี่ตัวแล้วสั่นงัวเนื้อครับของทีมงานหมอน้ำเพิ่น อันนี้ห้อยเอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ได้งัวงามมาฝากพี่น้อง ลูกยังครับตัวนี้
หกแปดครับเพิ่นว่าแต่ว่า ใบมันหมุนหมดเด้อใบมันก็เลยบ่เอา
ครับ ลูกสาวเคหกแปดเจ้ากาเร็ต อายุได้หลายปานใดห้อยเอกตัวนี้
แปดเก้าเดือนนะครับ
แปดเก้าเดือน ได้วัดเพิ่นบ่ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้อยู่ครับ
ร้อยยี่สิบ ห้าบวกเอา
ครับร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ครับเครื่องดำ หนาตึบครับตันตัน ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะ
ตอนนี้ทุกอย่างครับ
เบิ่งหางเบิ่งสันหลังกันนะพี่น้อง อ๋อแม่นาง ครับ โอ้แยกแม่บ่นี่
ครับแยกแม่มา
ครับ ใส่เมาครับงองามเปิดเท่าไดลูกหกแปด สองหมื่นเจ็ด
ครับ
อ่ะกระต่อเอาเนาะ
ครับผม
มีตัวเดียวบ่ห้อยเอกมานี่
ตัวเดียวครับเหมือนครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ศูนย์เจ็ดเก้าสามห้อยเอกสว่างแดนดิน
ครับผม
อ๋อขอบคุณหลายๆครับห้อยเอกครับอ่ะฝากงองามครับ เอาสวัสดีครับน้องปอได้ยังมาครับมื้อนี้
มาสี่ตัวครับขายสอง
ขายไปแล้วสองงัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อขายไปงัวเนื้อเนาะ ยังงัวเลี้ยงงัวงามอยู่สองตัวเอาเบิ่งแม่ใหญ่สักก่อนครับพี่น้องตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบห้าได้ป่ะปอตัวนี้
ครับร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่ห้ามีบวกครับ แข้งดำเครื่องดำ
ไปเฮ็ดบัตรมาไปเอาเงินเด้อลูกเด้อ
ขายให้แม่แตนนี่บ่ ครับ อ่ะเขียงใหญ่เพิ่นครับทั้งสว่างแดนดิน แม่นางครับแข้งดำดำโบดครบเครื่อง พร้อมทับเนาะ อ่า โบดครบเครื่องพี่น้องมือลึงชัดแข้งขาใหญ่ สูงยาวขาวดีฮะ
รับประกันตำนี้ครับ
ประกันตามนี้ให้ทุกอย่างเนาะ
ครับ
อ่าซี่โครงขาทกขาถอน
แมนครับ
เปิดเท่าไรล่ะแม่นางแม่บอก
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม
ครับผม
ต่อได้เนาะ ตะกี้ก็ สี่ห้าหมื่นบ่ขาดครับรุ่นนี้พี่น้อง หูจักพ่อหูจักพอหันบ่ตัวนี้แม่นางตัวนี้
ลูกบักยังก่อนเหรอลูกบักพริกแดง
ลูกพริกแดงเนาะ
ครับ
ครับอ่ะบ่ว่าเลี้ยว
อันนี้ผู้เฒ่าเราเลี้ยงแล้วเราบ่เก็บไว้
โอ้
แม่แม่มันเป็นงัวโบด
ครับ
ใหญ่ สูงร้อยห้าสิบกว่าพุ่นละแม่
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สูงสิใหญ่ได้อีกอยู่พี่น้อง คิดว่าน่าจะเกือบเกือบร้อยห้าสิบบ่ขาดดอกพี่น้องอ่าอ่า จังสิอยู่นี่ตัวนี้ เปิดอยู่สามหมื่นเจ็ดเออสามหมื่นสามเนาะต่อได้ แล้วก็อ่ะ
แม่นางน้อย
ยางน้อย ยืนดีๆซะก่อน โอ้ยจะมันขัดความสุขเนาะคนสิว่าล่ะสิอยู่สินอนก็มากวน ตัวนี้ก็สิประมาณร้อยยี่สิบบวก
ประมาณนี้นะครับ
ครับ เครื่องดำปะเนาะ
ดำครับ
อ่าเครื่องดำ
กำลังเป็นตาหัก
ครับ เลิกดีครับแม่นี่ เปิดเท่าไรล่ะแม่นางน้อย
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยอ๋อผู้งบบ่หลายมาจัดตัวนี้ครับผม มีสองตัวเนาะมื้อนี้เนาะอ่ะงัวเลี้ยงเอาเบอร์โทรไปเนี่ยล่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้า
ครับผม
ห้อยปอเนาะน้องปอสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผมอ่ะฝากงัวเลี้ยงน้องปอครับพี่น้อง
บ่แพงหรอกครับ ขายอยู่ครับบ่แพงหรอกขายอยู่ ขายอยู่ครับ
เอาผูก
เอาหกขนาดได้ยัง
เจ็ดพันนั่นน่ะล่ะ
มันแพงนะครับ
กับแพงอยู่ทั้งแพงเนี่ย
จงจงไว้ผมน้ำเนี่ย
โอ้จงอยู่น่ะจงพะแหงน่ะจงคักคัก
เอาหันละยาย เอาเจ็ดนั่นล่ะปันกันครับ
กันกันคือกันแบบว่ามันออกมาแพงเลยสิวางไดหัวถือกอยู่มันบ่ขายเขาบ่ขายให้เฮา
มันเบิดมันเบิดอยู่ของหนาวหันละยาย เอาเจ็ดร้อยเด้อ
ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนำมาผิดนะยายเด้อ
หกพันเจ็ดร้อย แม่นางครับสูงก็สิประมาณเกือบร้อยยี่อยู่พี่น้องตัวนี้ โอ้หกพันเจ็ดครับพี่น้องเลย งัวหกพันเจ็ดร้อยครับพี่น้องครับ โอ้หนาตึบครับลูกตัวผู้ ไข่ดำๆนี่เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้
ลูกบักไก่เอียงหลัง
ลูกหลอดบ่ โอ้มี เอกสารพร้อม
ลูกบักโบวี่เอียงเขาโบวี่ฟาร์ม
ลูก โบวี่เอ่อพ่อพันธุ์ของโบวีฟาร์ม
เจ้าน้ำเพชร
เจ้าน้ำเพชรว่าซั่นพ่อพันธุ์ของโบวีฟาร์มเพิ่นพี่น้อง
ของไอ้ ของอำเภอกูแก้ว
ครับ
ฟาร์มเขาอยู่อำเภอกูแก้ว
พ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่
แต่ว่าลูกมันเฮ็ดบ่งามเพื่อของเขาซื่อ
ครับอยู่อยู่กูแก้วครับพี่น้องอ่ะ
อันนี้ ใบเกิดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใบเสื่องไม้ตัวนี้ใบเสื่องพี่
ตัวทับเนาะ
เออ
ตัวนี้ตัวทับไหม
เออตัวทับไหม
ครับ
เออตัวทับเก่าบนตัวทับไหม
เจ้า
เออ
เดอะล็อกครับพี่น้อง เค อาร์ ห้าหนึ่งห้าครับ
พอพอบอกนี่
ของปิยรัตน์ฟาร์มตัวนี้ ตัวผู้นี่ทับพอพันธุ์ของอุดรอยู่อุดรอ่าตัวนี้ทับพอพันธุ์ของ ปิยรัตน์ฟาร์มครับเจ้าเดอะล็อก เค อาร์ ห้าหนึ่งห้า วันที่ผสมสิบสามมีนาปี หกหก ห้วยเอ็นแมนบอพทิน สมสิบสามมีนาปีหกหก
ใบไหนเป็นใบใดอยู่
<laughs> มัน
เลยใบเกิดอะไรใบบ่เกิด
มันเลื่อยคอดละตัวนี้วันที่ตัวนี้
อันนี้มันมัน
บ่แม่นใบลูกบ่
น้องว่าใบลูกมันอะไรเนี่ย
เออคันว่ามันสิได้ปีกว่าละมันบ่แม่นใบลูกบ่
ใบลูกใบลูก
คันว่าใบลูกมันก็สิแม่นบ่พอทิน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคลอดธันวาปีหกหก ธันวาปีหกหกปีนี้มิถุนาปีหกเจ็ด ก็สิประมาณ หกเดือนหกเจ็ดเดือนเอ้า เจ็ดเดือน อ่าอาจจะเป็นลูกเดอะล็อกครับตัวนี้อันอันนั้นใบสมบ่พ่อเอามาเบิ่งไหม
ใบสมแม่อัน
ครับ
ใบสมแม่
ครับ นี่มันยังคือเออเจ็ดพฤษภาปีหกเจ็ดนี่วันที่ผสมนี่สมแม่เพิ่นนี่
เออ เออผสมแม่
ครับ พุละคลอดกะกุมภาหกแปดปีหน้าพุละถ้ามีถ้าติด พิษเอ่อพฤษภาเดี๋ยวนี้เอ่อมิถุนา เดือนกว่า ครับ ยังตรวจบ่ทันได้ครับพี่น้องอ่ะนี่ครับไปรุ่นเอาเนาะพอทินเนาะ
เมื่อไหร่เขา รุ่นเราไม่มีปัญหา
ครับ สูงสิ
เพราะว่างัวสภาพอายุซ้ำนี่ยังได้ลูกถือว่ามันโอเคเลยเนาะ
ครับ
ธรรมดามันจะ
สูงประมาณร้อยห้าสิบอยู่พี่น้องแม่ครับ
ธรรมดามัน สุดลูกสุดเต้าไปเลยดิยังเสื่องไม่ได้อีกเสือมันลูกมันยังดีพร้อม
ครับผม ไอ้เปิดเท่าไรแล้วพ่อคมลูกตัวผู้ตัวนี้
เปิดไว้สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดเนาะ
สามหมื่นเจ็ดพัน
ครับผมต่อได้
ต่อได้
ครับอ่ะเบอร์โทรนะพ่อทิน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้า พ่อทินงัวงามสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อทินอ่ะขายไปแน่แล้วรูปบ่สั่นมือนี้
ลุก ฮะ
เอา
แล้วก็
ให้ห้อยกับห้อยมันคุยกันครับพี่น้อง เอกสารพ่อทินมันกันอันนี้แน่จังหน่อยมันก็เลย ลงหน้าลงหลังครับ
เรียกเป็นมาซื้อซอย
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เพราะว่าวันวันเสาร์เป็นวันกินครับครับครับอันนี้ผมเป็นวัน
พี่น้องเพื่อนบ้านเฮาเขามา
เนี่ย
ฮอดตลาดโคกเจริญเลยพี่น้องนัดนี้ รู้สึกว่าสิเป็นนัดแรกเนาะที่มีเอ่อเวียดเขากับพี่น้อง
เนี่ย
รุดรุดจังหาพันบ่ได้
ได้เดี๋ยวแดดออกจักหน่อยก่อนคันแดดบ่ออกก็บ่หลุด
<laughs> โอ้มีเทคนิคตัวนี้มีเทคนิคการขาย <laughs> แม่นาง
โอ้ยดอกยอมคือบ่ยอมให้มันหมด
บ่ได้ยอมได้
เฮียนบ่
อืม บ่ได้ยอมเด้
โอ้เบิ่งคักปานนั้นเนาะครับเนาะ
จักแล้วมันเลยเป็นตาซ่อนแล่นเห็น
มี มีแซม
ดอกได้ได้เขายอมมันหัวก็ออก
แต่มันก็บ่ถึงไปนี้
เนาะ
เขายอมแล้วมันถอดมาไหม
ทางหามันก็เอาจนโตนกูดอก
เฮ็ดเนื้อมันก็เหลือเฟือเลย
เออ
เอาเวียดบ่เอาบ่
นะ
เวียดบ่เอา
เบียดมันให้สามพันนึง
เวียดมันซื้ออยู่แต่มันซื้อ
อืม
อยู่ไสเวียดเขาอยู่บ่นี่
มามื้อนี้หลายเด้
ฮะ
สีสีหลายเด้ เบียดมาหลายเด้มื้อนี้
อืม ทางใดแน่เนาะคือบ่เห็นเนาะ
เมื่อกับเจ้าหนึ่งซื้ออยู่เดี๋ยวสิไปซื้อไปให้ประกันรถถังเซิงเฮือน
มวยฟ้าไปพุ่น
เท่าใดก็ห้อยโลดตัวนี้
เปิดไปเศร้าหานะครับเนี่ย
เปิดไว้ยี่สิบห้าสองหมื่นห้าแม่นะแม่นางเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นาง
ครับ ทับสมไป
ย่างย่างครับ
สูง สี่ร้อยสามสิบอยู่พี่
ร้อยสามสิบพอดีเลยครับ
ครับร้อยสามสิบครับพี่น้อง
แทกเรียบร้อยกันมึงแล้วมึงนึงนี่
ครับหางมีแซมเด้อห้อยเพิ่นเบิ่งอยู่วางหั่นอ่ะ
อ่า
เปิดสาวเท่าใดก็ล่ะ
ห้าพัน
สาวหาต่อได้
ต่อได้เล็กน้อยครับ
ได้จักหน่อยอยู่เนาะ เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ครับ
หอยโลดลงเย็นอ่ะได้ควายงามมาฝากพี่น้องขอบคุณครับพ่อโลด
ครับ
ครับอ่ะฝากพี่น้องครับผม เห็นว่าเวียดเขา
ครับผมสองบาท
ได้ขายให้เขาเจ้าแน่อยู่บ่
นี่แหละมันมันซื้อใจเงินให้เพิ่นครับ
ไอเป็นล่ามให้เพิ่นบ่
แม่นแม่นครับ
ครับ
เพิ่นก็เขากุลละคำ
อื
ผู้ใด
ม
ได้ของอ้วนๆตัวใหญ่
ครับ
ไป ง่วง ง่วงง่วงเน้นง่วงเน้นง่วง
เวียดเขาเจ้าซื้อทั้งงัวทั้งควายบ่หรือยังไง
ครับแม่นแม่นทั้งง่วงทั้ง
ครับ
แต่ว่าเน้นเน้นง่วงแม่กับง่วงถึงไง
อืมสายเนื้อ
แม่น
ครับ
เน้นอ้วนครับเน้นอ้วน
ครับเน้นอ้วนครับ
พาเพิ่นมาซื้อนัดแรกนัดแรกนัดแรกเมื่อวานได้ไปดอนท้อยได้สามสิบตัว
ครับ ทั้งงัวทั้งควาย
แม่นครับง่วงง่วงเน้นง่วงเน้นอ้วน
ครับ โอ้เน้นงัวเนาะครับ
ครับ
เอาสุดยอดครับเป็นสัญญาณดีพี่น้องเวียดเข้ามาฮอด
ผู้ใด
สนามโคกเจริญแล้ว
โทรถามก็ได้
เอาเอาเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง สองหกศูนย์ สามสองห้าสาม
ครับห้อย
เอก
ห้อยเอกนะครับเนาะครับผม
พังโคนพังโคน
ครับ
ผู้ใดได้ควายงามก็บอก <laughs> มีคือกัน
พอพันธุ์ทั้งพอพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์
แม่น แมนครับ
ครับครับเอาสอบถามข้อมูลเรื่องอ่ายืนยันอีกเทื่อนึงครับว่า มีเวียดเขาอีหลีครับสนาม โคกเจริญมื้อนี้พี่น้อง มาสองสามนัดแล้วว่าซั่น มื้อวานนี่เขาดอนท้อยครับ มื้อนี้เขา โคกเจริญครับแล้วก็มื้ออื่นเขา สิเขากุลคำครับพี่น้อง เอา ขนาดคน ระดับท่านอดีตสสวิรัตยางคนนท์ก็ยังเขามาหางัวเลี้ยงครับพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาก็พิจารณาเด้อพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ